พอเรา ใส่ทรายที่มีความชุ่มนะครับ มี ความชื้นนะ ไม่ชุ่มนะโทษที เราทำสะพานนะครับ นี่เลย เป็นแบบนี้นะครับ ใช้พลาสติกแล้วก็โครงเหล็กหน่อยนึง ก็แล้วแต่เรานะ ใช้อะไรก็ได้ เราจะทำทางขึ้นให้น้องนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ตั๊กแตนของเราก็จะขึ้นแบบ ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นทาง slope ขึ้นนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบ กระบะเลย หลายๆคนบอกโอ้ยน้องไม่ไข่ใส่กระบะ ต้องกองกับพื้น แต่นี่ครับปัญหา คืออยู่ตรงนี้ เราจะแก้ด้วยวิธีนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เราแก้ไขมันเป็นยังไง โรงตั๊กแตนเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้โรงเล็กนะ อนุบาล2โรงนะ2ห้อง โรงอนุบาล2ห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงใหญ่ นี่เริ่มไข่แล้ว อันนี้ผมทำทางขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะชอบไหม อาจจะชอบวิ่งเล่นสไลเดอร์ก็ได้นะครับ มา นี่เลยนะครับ ทางขึ้นของน้อง นี่เลยนะครับ ทางขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ น้องไต่ขึ้นง่ายเลยนะครับ ดูนะครับ ไต่ขึ้นแบบสนุกสนานมาก สไลเดอร์ลงก็ได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดก็คืออาหารเสริมนะครับ เราต้องมีนะ อันนี้เป็น อาหารไก่นะครับ เราให้น้องกินน้องกินดีมากครับ สังเกตดูนะครับ จะช่วย ทำให้น้องไข่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ